สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแฟชั่นติดรถนะครับคลิปปิดท้ายของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้จะเป็นล้อของเลนโซอยู่ในตระกูลโปรเจกต์ดี นะครับเป็นล้อขอบสิบห้ากว้างเจ็ดนะครับล้อตัวนี้เป็นล้อเลนโซ่แท้นะครับที่ขอบล้อเขียนเลยนะครับคำว่าเลนโซ่ นะครับแล้วก็เป็นขอบสิบห้ากว้างเจ็ด นะครับตัวนี้เป็นล้อเลนโซ่แท้นะครับอยู่ในตระกูลโปรเจกต์ดีฝาเขียนไว้สเปครูน็อตสี่รูร้อย นะครับสี่รูมาตรฐาน นะครับคุณสามารถไปใส่ Honda City Honda Jazz Vios Yaris Mazda สองได้หมด นะครับเรามาดูหลังล้อกันนะครับว่าหลังล้อบอกอะไรเราบ้าง นะครับหลังล้อจะไม่บอกอะไรเรานะครับนอกจากมีอย่างเดียวที่บอกคือผลิตในประเทศไทยเลนโซ่แท้ต้อง Made in Thailand นะครับสภาพโดยรวมของล้อถือว่าสวย นะครับชัดเจนนะครับอ่ามีบอกตรงนี้ นะครับอ่าก็คือบอกสเปคสี่รูร้อยนะครับ offset บวกสามสิบแปด นะครับ center bore นะครับเจ็ดสิบสามนะครับ slash หกสิบเจ็ดก็คือใส่ได้นะครับมีปลอกรอง นะครับอ่านะครับตัวนี้นะนะครับถ้าคุณผู้ชม สังเกตดีๆ นะครับล้อแท้พวกนี้เนี่ย นะครับจะบอกรายละเอียดเราครบทุกอย่าง นะครับที่คุณต้องรู้ นะครับอะไรบ้างล่ะที่ต้องรู้หนึ่งเลยนะ คุณต้องรู้ก่อนว่ามันขอบเท่าไหร่ สองคุณต้องรู้ว่ามันกว้างเท่าไหร่ สามคุณต้องรู้ว่ามันดุมกลางตรงนี้ center bore เท่าไหร่ สี่คุณต้องรู้ว่ามันออฟเซ็ตเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ห้าคุณต้องรู้ว่ามันแท้หรือเปล่า นะครับหลักๆประมาณนี้ห้าอย่างที่คุณต้องรู้ในการซื้อล้อ นะครับถ้าล้อแท้มีบอกหมดเลยนะครับคุณภาพงานมาเต็มตามค่ายผลิตนะครับผู้ผลิตที่เขาใส่มาให้ นะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ